สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะดื้อยาเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็ติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
โรคดื้อยาก็เกิดจากเราติดเชื้อดื้อยานะครับนะส่วนตัวเชื้อดื้อยาเองเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใช้ยาผิดวิธี หรือว่าใช้ยาพร่ำเพรื่อมากเกินไปนะครับนะจะติดยังไงแล้วแต่อวัยวะที่เราติดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจทางเดินอาหารทางเดินปัสสาวะหรืออวัยวะอื่นๆก็ได้
แล้วดื้อยานี่มันร้ายแรงยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนี้คือเรามียาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะครับเนะจำกัดถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนายาต่อเนื่องขึ้นมา เพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดเชื้อโรคที่ดื้อยามากๆนะครับนะ เชื้อบางตัวก็อาจจะไม่มียารักษาก็ได้
พฤติกรรมอะไรบ้างคะคุณหมอที่จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคดื้อยา
ก็ หลักๆเลยนะครับที่เราได้กล่าวไปแล้วคือการใช้ยาพร่ำเพรื่อ นะครับนะคือยกตัวอย่างนะครับนะอาจจะเป็นไข้หวัดซึ่งทั่วไปเนี่ยตัวไข้หวัดเองเกิดจากเชื้อไวรัส เราอาจจะไปร้านขายยาหรือว่าซื้อยากินเองซึ่งยาพวกนี้มันจะเป็นยาที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคเมื่อรู้จักยาฆ่าเชื้อบ่อยๆมันก็จะสร้างสารเคมีบางตัวที่ทำให้เกิดการดื้อยาขึ้นมาอันที่สองก็คือการเรารักษาละกินยาถูกเชื้อละแต่ว่ากินยาไม่ครบกำหนด นะครับกำหนดอาจจะเจ็ดวันสิบวันแต่ว่าเราอาจจะกินแค่ หนึ่งถึงสอง วันอาการดีขึ้นแล้วก็หยุดไป มันก็ทำให้เกิดภาวะดื้อยาตามมาได้
แล้วลักษณะของคนที่มีอาการดื้อยาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
หลักๆเราต้องดูก่อนนะครับนะว่าติดเชื้ออะไรนะครับเราต้องไป พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่า เชื้อที่เราติดนั้นนะเป็นเชื้อดื้อยาหรือเปล่าถ้าเราให้ยาตรงเชื้อแล้วและอาการไม่ดีขึ้นนั่นสงสัยว่าอาจจะเป็นเชื้อดื้อยาก็ได้
แล้วเราจะสามารถรู้แล้วก็สังเกตได้ด้วยตัวเองไหมคะว่าเราเนี่ยเป็นโรคดื้อยา
ถ้าเรายังไม่ได้ไปตรวจหรือว่าไปพบแพทย์นะครับนะ เราซื้อยาตามร้านแล้วอาการไม่ดีขึ้นหลังจากทานยาแล้ว สองถึงสาม วันก็ ชวนสงสัยแล้วว่าอาจจะเป็นเชื้อดื้อยาก็ได้หรือว่ากินยาไม่ตรงเชื้อก็ได้ครับ
เราจะขอตรวจได้ไหมคะคุณหมอหากว่าเราเนี่ยสงสัยว่าเราเป็นโรคดื้อยา
ได้ครับ เมื่อเราสงสัยว่าเป็นโรคดื้อยาหรือว่าอาการที่ไม่ดีขึ้น ควรจะไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอยู่แล้ว ส่วนการตรวจนั้นคือการเพาะเชื้อไม่ว่าจะเอาเลือดเสมหะสารคัดหลั่งต่างๆไปตรวจซึ่งตัวนี้จะบ่งบอกได้ว่าเชื้อที่เราติดนั้นเป็นเชื้อดื้อยาหรือเปล่า
คุณหมอคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นโรคดื้อยาแล้วเราจะต้องดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อนะครับนะคือดูแล ตัวเราเองก่อนนะครับนะคือหนึ่งคือเราติดตามการรักษาต่อเนื่องแล้วก็ไปพบแพทย์อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเชื้อดื้อยาที่เราติดนั้นเป็นตัวไหน แล้วก็ทานยาให้ครบกำหนด นะครับ แล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่อง อันที่สองเนี่ย บุคคลภายนอก ถ้ามาเยี่ยมเราสมมติเรานอนโรงพยาบาลนะครับนะก็จะต้อง รักษาความสะอาดล้างมือก่อนและหลังสัมผัสเรา ส่วนตัวเราเอง อย่างเช่นเราเป็นติดเชื้อทางเดินหายใจ ก็อาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้
ค่ะวันนี้อยากจะให้คุณหมอฝากบอกอะไรกับผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับโรคดื้อยาหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็โรคดื้อยาในปัจจุบันนี้นะครับนะถือว่าเป็นภัยเงียบที่เราอาจจะยังไม่ตระหนักกัน เราทุกคนเนี่ยเมื่อสงสัยว่าติดเชื้อหรือว่าทานยาบางตัวแล้วไม่ดีขึ้น ควรไปตรวจพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้องว่าเป็นโรคอะไร และเชื้อที่เราติดเป็นโรคดื้อยาหรือเปล่า เพราะว่าไม่งั้นภัยเงียบมันอาจจะเป็นภัยร้ายแรงสำหรับเราก็ได้ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคดื้อยาในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ